โรงเรียนบ้านโทกหัวช้าง ตั้งอยู่หมู่สาม ตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีดร.ทิมแก้ว ธรรมรักษ์สกุล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คน จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน การจัดการเรียนรู้ตามโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน Creativity Based Learning ซี บี แอล ด้วยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโทกหัวช้างได้เข้าร่วมโครงการวิจัยขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของนักเรียนในจังหวัดลำปาง ด้วยกระบวนการพัฒนาครูแบบหนุนนำต่อเนื่อง Teacher Coaching ของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ทำให้คณะครูได้รับการพัฒนาด้วยระบบ Teacher Coaching การ Peer Coaching จากนักวิจัยและการเข้าวง พี แอล ซี ทำให้คณะครูเกิดการเรียนรู้และเข้าใจในบทบาทของการจัดการเรียนรู้แบบ พี บี แอล มากยิ่งขึ้น และในปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดร.ทิมแก้ว ธรรมรักษ์สกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนได้เข้ารับการประชุมสัมมนาปฏิบัติการด้านการเรียนการสอนทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รุ่นที่สอง สำหรับผู้บริหาร ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ โรงแรมเชียงใหม่ออคิด ได้นำความรู้ที่ได้รับมาขยายผลต่อคณะครูในโรงเรียน และร่วมวางแผนดำเนินงานพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ซึ่งสามารถสอดรับกับโครงการเดิมที่ได้รับมาจากคณะวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และสามารถนำมาพัฒนาต่อยอด โดยการนำมาเสริมการสอนตาม ดี แอล ที วี การจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการพัฒนาสมองเป็นฐาน Brain Based Learning บี บี แอล ตามโครงการพลิกโฉมนักเรียนชั้นป หนึ่ง อ่านออกเขียนได้ในหนึ่งปี และโครงการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง ซึ่งได้จัดทำแผนการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน Creativity Based Learning ซี บี แอล กับคณะครูในโรงเรียนโดยผู้บริหารโรงเรียนเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปรับแผนปฏิบัติการของโรงเรียนวิเคราะห์ผลงานที่ได้ดำเนินการภายในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชุมวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน วางแผนการบริหารจัดการ การนิเทศภายใน การจัดการเรียนการสอนทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐานในระดับโรงเรียน ต้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครูออกแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน ซี บี แอล โดยบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนรู้ตาม ดี แอล ที วี บี บี แอล พี บี แอล และทักษะการอ่านการคิดวิเคราะห์และเขียน ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน ซี บี แอล โดยบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนรู้ตาม ดี แอล ที วี พี บี แอล พี บี แอล และการอ่านการคิดวิเคราะห์และเขียนกับเพื่อนคณะครูในโรงเรียน วางแผนการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล จากการเข้าร่วมโครงการ การได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการ และนโยบายจากหน่วยเหนือ ทางโรงเรียนจึงได้ประชุมวางแผนและกำหนดแนวทางการดำเนินงาน เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดวิตกกังวล จึงได้เชิญท่านสน.เอกสิทธิ์กอบกรรม มาร่วมวางแผนปรับแผนการจัดการเรียนรู้ให้กับคณะครู เพื่อให้ตอบโจทย์ทุกเรื่องทุกนโยบายที่ทางโรงเรียนได้รับนำมาจัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อลงสู่การปฏิบัติ และขอรับคำชี้แนะจากทางคณะนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน เพื่อจะได้นำไปพัฒนาต่อยอดต่อไป ต่อไปนี้เป็นประมวลภาพการจัดการเรียนการสอนของครูด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐาน ซี บี แอล โดยบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนรู้ตาม ดี แอล ที วี บี บี แอล พี บี แอล และทักษะการอ่านการคิดวิเคราะห์และเขียนของโรงเรียนบ้านโทกหัวช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง